สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะอ่าวิชานี้นะคะ วิชาสังคมศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณครูทิพวรรณลอยนภานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ บทที่สองหลักธรรมนำความสุขนะคะ แนวคิดสำคัญนะคะ ศาสนาทุกศาสนามีหลักธรรมคำสอน ที่มุ่งสอนให้คนทำความดี การศึกษาหลักธรรมของศาสนาต่างๆ ทำให้เรามีแนวทางปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข อันนี้เป็นแนวคิดสำคัญของบทนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวบทนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะนักเรียนดูจากภาพนะคะ อ่า จะมีพระนะคะ พระภิกษุนะคะ แล้วก็มีเด็กๆกำลังนั่งฟังพระอยู่นะคะ นั่งฟังพระเทศน์นะคะ อ่าเด็กๆก็จะพนมมือฟังพระเทศน์นะคะ อ่าส่วนภาพที่สองก็คุณแม่กับลูกกำลังใส่บาตรนะคะ พระในตอนเช้า อ่านักเรียนคนไหนใส่บาตรในตอนเช้าบ้างมีไหมคะ อ่า หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนานะคะ มีหลักธรรมคำสอนมากมายนะคะ แต่ในระดับชั้นนี้จะกล่าวถึงโอวาทสาม ศรัทธาในพระรัตนตรัยและพุทธศาสนิสุภาษิตนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ โอวาทสามคืออะไร อ่าหนึ่งนะคะ โอวาทสามนะคะ หัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทสามนะคะ เป็นคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะคะ ทำให้ผู้ปฏิบัติตามดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข อ่าเดี๋ยวเรามาดูโอวาทสามนะคะ อ่าการไม่ข้อที่หนึ่งนะคะ โอวาทข้อที่หนึ่งก็คือการไม่ทำความชั่วนะคะ อ่าก็จะย่อยออกมาคือเบญจศีลนะคะ อ่าข้อที่สองนะคะ โอวาทข้อที่สองก็คือการทำความดีนะคะ อ่าก็จะมีเบญจธรรม หิริโอตตัปปะนะคะ แล้วก็สังคหวัตถุสี่นะคะ ฆราวาสธรรมสี่กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนนะคะ แล้วก็มงคลสามแปดนะคะ อ่าส่วนโอวาทข้อที่สามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ อ่าก็จะย่อยออกมาเป็นสามหัวข้อย่อยนะคะ ก็คือการสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย การฝึกนั่งสมาธิแล้วก็การเจริญสตินะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโอวาทข้อที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ การไม่ทำความชั่ว ก็คือหลักธรรมที่สอนให้คนไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะคะ มีหลายประการ เช่น เบญจศีล เป็นข้อละเว้นจากการทำความชั่ว อาจจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าประการดังนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะอันนี้คือเบญจศีลนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ ทรมานสัตว์ และเบียดเบียนผู้อื่น ข้อที่สองนะคะ เว้นจากการลักทรัพย์หรือขโมยสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม หมายถึงการไม่ล่วงละเมิดบุตร ภรรยา หรือสามีของผู้อื่น รวมถึงการไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่นมาเป็นของตน ข้อที่สี่นะคะ เว้นจากการพูดเท็จ หมายถึงการไม่พูดโกหก หลอกลวงผู้อื่น การไม่พูดให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ข้อที่ห้านะคะ เว้นจากการดื่มสุราและเสพสิ่งเสพติดนะคะ อันนี้คือเบญจศีลนะคะเราจะดูจากภาพ เด็กคนนี้ทำไมคะ เอาไม้ไล่เฟี้ยงสุนัข เป็นการกระทำที่ไม่ดี ดีหรือไม่ดีคะนักเรียน อ่า ไม่ดีนะคะ เบียดเบียนสุนัข ทำร้ายสุนัขนะคะ ทรมานสัตว์ อ่า แล้วก็ผู้ชายคนนี้ทำไมคะ เอาปืนยิงอะไรคะ ยิงนก อืม เป็นการกระทำที่ดีหรือไม่ดีคะ เออ เป็นการกระทำที่ไม่ดีนะคะ ทรมานสัตว์ เบียดเบียนสัตว์นะคะ อ่า และเด็กคนนี้ล่ะคะ เด็กผู้หญิงข้างล่างทำไมคะ เออ กำลังมองสุนัขเล่นกับสุนัขอยู่นะคะ อ่า อันนี้เป็นการกระทำที่ดีหรือไม่ดีคะ อ่า ที่เรามาดูต่อไปค่ะ อ่า โอวาทข้อที่สองนะคะ การทำความดี นักเรียนเคยทำความดีไหมคะ อ่า โอวาทข้อที่สองนะคะ หลักธรรมที่สนับสนุนการทำความดี ที่ระดับชั้นนี้ควรศึกษานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดหกประการนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เบญจธรรมนะคะ เป็นหลักธรรมเพื่อสอนให้เป็นคนดีนะคะ มีห้าประการดังนี้นะคะ หนึ่ง มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะคะ สอง ประกอบอาชีพสุจริต สาม พอใจในคู่ครองของตนเอง และพอใจในสิ่งของตนเองนะคะ ไม่แย่งชิงสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตน สี่ พูดแต่ความจริง ไม่พูดถ้อยคำใช่ไหมคะ พูดถ้อยคำไพเราะ และพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ห้า มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอนะคะ อ่านักเรียนดูภาพนะคะ ผมทำสวนผัก ผมประกอบอาชีพสุจริตครับ เออ อาชีพ ที่เขาทำอันนี้คืออะไรคะ เออปลูกผักก็คืออาชีพที่สุจริตนะคะ ถ้าเกิดอาชีพที่ไม่สุจริตก็คืออย่างพวกลักขโมย อันนี้คืออาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ อันนี้ก็คือเบญจธรรมนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าประการนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อไปค่ะ หิริโอตตัปปะนะคะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป อ่าหิริก็คือความละอายต่อบาป หมายถึงการไม่ทำความชั่ว แม้ผู้อื่นจะไม่เห็นนะคะ โอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อบาป หมายถึง รู้ว่าบาปเป็นความชั่ว ให้ผลคือความทุกข์นะคะ ความเดือดร้อนเราจึงควรกลัวต่อการทำบาปหรือการทำความชั่ว นักเรียนดูภาพเด็กสองคนนี้ทำไมคะ เออกำลัง ต่อยเพื่อนหรือเกเรเพื่อนอยู่ เห็นไหมคะ เออ เป็นการกระทำที่ดีหรือไม่ดีคะ อืมเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะคะ รังแกเพื่อน เออนักเรียนอย่าทำตามเหมือนเด็กสองคนนี้นะคะ อ่ามาดูต่อไปค่ะ อ่ะหัวข้อต่อไปก็คือสังคหวัตถุสี่นะคะ เป็นหลักธรรมเพื่อยึดเหนี่ยว น้ำใจ ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูลต่อผู้อื่น มีสี่ประการดังนี้นะคะ อ่ะหนึ่ง ทาน คือการให้ การรู้จักแบ่งปัน สิ่งของตนเองให้แก่ผู้อื่น สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาสุภาพอ่อนโยน พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะต่อผู้อื่น สาม อัตถจริยา คือการรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ เช่น ช่วยทำความสะอาดชุมชน รักษาสิ่งแวดล้อม อ่ะสี่นะคะ สมานัตตานะคะ คือการรู้จักวางตัวให้เหมาะสม เช่น มีความนอบน้อมต่อผู้อื่น ต่อผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นกันเองกับเพื่อนๆ นักเรียนดูจากภาพนะคะ เด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรคะ อืมกำลังทำความดี กำลังบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ก็คือกวาดใบไม้ กวาดขยะนะคะ เออ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อ่ะเรามาดูข้อต่อไป คารวะธรรมสี่นะคะ คือ ข้อปฏิบัติสำหรับผู้คนทั่วไปนะคะ มีทั้งหมดสี่ประการนะคะ อ่ะหนึ่ง สัจจะ คือความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น สอง ธรรมะ คือการข่มใจ การรู้จักยับยั้งชั่งใจในการไม่ทำความชั่ว ทั้งปวง สาม ขันติ คือความอดทน เช่น ความอดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อความเจ็บป่วย สี่ จาคะ คือความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อผู้อื่นนะคะ อ่าเราเรียนดูจากภาพ อ่าอันนี้จะเป็นภาพน้ำท่วมใช่ไหม อ่า มีคนอยู่บนหลังคาบ้านใช่ไหม แล้วก็มี มีคนมาทำไมคะ มาช่วยเหลือเอาถุงยางชีพมาให้นะคะ อันนี้คือการช่วยเหลือกันนะคะ เออ เป็นการที่ดีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนนะคะ อ่ะ กตัญญูหมายถึงการรู้สำนึกในบุญคุณ หรือความดีของผู้อื่นนะคะ กตเวทีหมายถึงการทำความดี ตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะคะ อ่ะ ครูอาจารย์เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อศิษย์นะคะ เพราะได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีและมีความรู้ ศิษย์จึงควรสำนึกในบุญคุณและควรตอบแทน ด้วยการเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอน อ่า ต่อไปนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ นักเรียนจึงควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียน เช่น ช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียน ให้สะอาดเรียบร้อย ไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน เออ นักเรียนดูจากภาพนะคะ อ่า เด็กสามคนนี้กำลังทำอะไรคะ เออ เรียนหนังสืออยู่กับคุณครูนะคะ คุณครูก็สอนอยู่ อ่ะ เด็กสามคนนี้ทำไมคะ เออ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ อ่ะ แล้วนักเรียนทุกคนล่ะเป็นเด็กดีของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปค่ะ มงคลสามแปดนะคะ มีทั้งสิ้น สามสิบแปด ประการนะคะ เมื่อปฏิบัติตามจะนำความสุขมาสู่ผู้ปฏิบัตินะคะ ในระดับชั้นนี้จะได้ศึกษาสองประการคือ หนึ่ง ความกตัญญู หมายถึงการรู้สำนึกในบุญคุณหรือความดีของผู้อื่น เช่น รู้บุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามานะคะ รู้บุญคุณของครูอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีมีความรู้ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ สั่งส่งเคราะห์ญาติพี่น้อง หมายถึงนะคะ การช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อน เช่น ให้คำปรึกษา แก่น้อง ช่วยเหลือทำธุระให้แก่ญาติ เมื่อญาติไม่สบายนะคะ อ่ะ อันนี้คือมงคลสามแปดนะคะ อ่ะ ที่เรามาดูโอวาทข้อที่สามนะคะ โอวาทข้อที่ข้อสุดท้ายนะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรฝึกปฏิบัติเป็นประจำเพื่อพัฒนาตนเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอวาทข้อที่สามมีอะไรบ้าง อ่ะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ หมายถึงการทำจิตใจให้สะอาด ปราศจากกิเลส สิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัว ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ อ่ะเศร้าหมองก็คือนักเรียน เศร้าหมองนะคะ หมายถึง เอ่อกิเลสได้แก่ความโลภ ความโกรธ แล้วก็ความหลงนะคะ ซึ่งเข้าครอบเงาจิตใจนะคะ ขัดขวางไม่ให้ทำความดีนะคะ และผลักดันให้คนทำสิ่งที่ไม่ดี ตามที่ใจคิด อ่ะที่เรามาดูต่อไป อ่าหนึ่งนะคะ การสวดมนต์ เป็นการทำให้จิตมีสมาธิ ดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน ก่อนและหลังทำสิ่งต่างๆนะคะ ข้อที่สองคือการฝึกนั่งสมาธิ เป็นการฝึกทำจิตใจให้สงบ เช่น การนั่งสมาธิ โดยกำหนดนับลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตใจเป็นสมาธิ และผ่องใสบริสุทธิ์จากเรื่องเศร้าหมองต่างๆนะคะ อ่าสามการเจริญสติ เป็นการฝึกจิตให้มีสติ กำกับอยู่ตลอดเวลา เมื่อคิดหรือทำสิ่งใดก็มีสตินะคะ กำหนดรู้ เท่าทัน ไม่หลงลืม ไม่พลั้งเผลอ ทำให้สามารถป้องกันความผิดพลาดในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อ่า ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ อ่า แล้วเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ